สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในกิช่องแคสเกมกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะกลับมาเล่นมินิเวิร์อีกครั้งนะครับ อ่าเรากดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา รับ อันนั้นก่อน รับที่เอาไปแบบถั่วมินินะครับเราจะทำอะไรเสร็จก่อน โอเค เราไปดูกันได้เลยนะครับแล้วเราก็จะไปใน map กันต่อเดียวนะครับ รับอันแรกก็คือรับอันนี้ก่อนนะครับนี่ห้ามพลาดเลยนะครับเป็น และช็อกเอ้ยอะไรรางวัล login นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์เอ้ยใช่วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเออ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรถไม้นะครับของผมเลเวลแปดแล้วนะครับ เลย รับไปเรื่อยๆและอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปรดน้ำให้เพื่อนเพื่อเพิ่มถั่วมินิด้วยนะครับถั่วมินิของผมก็จะมีอยู่ หกพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะถั่วมินิผมผมเก็บมานานไงผมก็เลยเยอะโอเค เพราะฉะนั้นทุกคนต้องขยันรดน้ำต้นไม้ตัวเองแล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นที่มาได้ถั่วมินิหน่อยนะครับค่ะโอเค ก็จะรดน้ำต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำที่เรารดให้เพื่อนจะหมดโอเคหมดแล้วแล้วก็ไปเช็คที่โกดังนะครับ อ่า โกดังมันมีอะไรน่าสนใจ บ้างถ้าเราไม่อยากได้นะครับเราก็สามารถรีไซเคิลได้นะครับอันนี้ไงรีไซเคิลดีกว่า กาชาปองอ่ะไปสุ่มกาชาปองสักหน่อยอ่ะได้หมักฝรั่ง โอเคแลกเปลี่ยนเนาะ กดตรงนี้ แล้วก็กดที่ skin นะครับ มีของฟรีด้วยอ่ะว้าวนี่ skin ที่เราปลดล็อกแล้วนะครับอ่า ลบให้หมดเลย ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เลยลบให้หมด อืม เข้า map ไหนดี map เปิดไมค์ดีกว่าเนาะเปิดไมค์คุยกับเพื่อนโอเค โอเคเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราจะอยู่ไม่น่านั่งอยู่ จุดเห็นจุดสีเขียวข้างบนไหม ตรงนี้น้ำเยอะมากขอทิ้งบล็อกให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวเวลาเราไปวางบล็อก ก็ปกติผมเข้าแบบเปิดไมค์ผมจะทิ้งบล็อกให้หมดนะครับโอเค กดไปโป๊ะ เปิดลำโพงก่อน เปิดสิ โอ๊ย ทำไมเสียงมันดังขนาดนี้วะเนี่ย อีกครั้งหนึ่ง ใครหัวเราะวะนะทุกคนเฮ้ย แอนนี่เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เอาไว้ส่งเหรอโอ้ดีดีดีจะได้ไปเร็วสักหน่อยหนึ่งสองสามว้าย โอ้ย ไปโคตรเร็วเลย วี เจ้ ว้าวมีมีเยอะมากเลยนะเนี่ยรู้สึก วิวูมาถึงแล้วโอ้ยนั่นไงเพื่อนทำไมเปลือกหอยเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะ เปลือกหอยโคตรเยอะเลยอะเอาเอาสับปะรดใส่กันเฉย คนเนี้ยใหญ่ยังกะยักษ์แน่ ใช่ตัวสิเอ้ายิงอะไรวะเนี่ย เปิดไมค์ เสียงตนกันมันมั่วเหมือนกันนะเนี่ยทำอะไรทำอะไรนี่ฮะทำอะไร ทำอะไรฮะยิงทำไมฮะ แต่เรา ถ้าคลิปนี้ไลค์ถึง สิบ ไม่ก็ห้านะครับถ้าคลิปนี้ไลค์ถึงสิบไม่ก็ห้าผมจะไปแกล้งคนในแบบนี้ให้เอาให้เขาหัวร้อนไปเลยนะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่ถึงหรอกแหละ นะครับ เพราะผมจะต้องทำแบบนั้นจริงๆนะครับผมทำจริงเลยนะครับถ้าไลค์ในคลิปเนี้ยถึงห้าไม่ก็สิบนะครับ แต่มันน่าจะไม่ถึงอยู่แล้วแหละแต่ก็ไม่รู้นะ ถ้าถึงจริงอ่ะผมจะไปแกล้งคนในเซิร์ฟนี้ให้หัวคนในเซิร์ฟเปิดไมค์อื่นให้หัวร้อนไปเลยนะคะให้หัวร้อนแบบไม่ต้องไปอยู่ที่ไหนกันเลยนะครับอ่ะ โอเค นะครับ ก็ แค่นี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บายบาย